เก็บ
โมลีนะมึงโมลีนะมึง
ไอ้ ไอ้เหี้ยเปิดเทอมพร้อมกัน
The Night
ไปสนอะปั่นเหี้ย
ปั่นเลยอยู่กับพ่อ
เปิดมากูปั่นแตกเลยเหี้ย
ไม่ไล่ว่ะ ไม่ไล่ลูกผม
กูเกลียดเดอะไนท์
เพราะรักลูกน้องมันให้รักลูกน้องมันให้ตัวอื่นก็จุกไปเลยตามปกติเลย แล้วพวกมันกำลังจะแตก เดเบส ผมว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเพื่อนว่าอย่าลากเข้าไปในที่ทึบๆดิให้ลากไปที่โล่งๆลากไปที่ทึบๆโดนปล่อยลูกน้องเรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหไม่น่าโยกเข้าไปเลยสัตว์เอเบสจริงด้วย น่าจะใช่นะ
นะหมีปั่นด้วยกัน
มันทิ้งพ่อไปแล้วนะ
รวมกันเราอยู่หมีแยกหมู่เราตาย โอ้ กูปั่นอยู่แล้ว มึงจะเตะฟักทองเหรอกูไม่ให้ไอ้เหี้ย กูทำอะไรอ่ะ เออ เออ เล่นใหญ่ใจต้องนิ่ง หาใคร หามึงอะหมี
อ่านสายมาอยู่พ่อวิ่งสายมาตรงมา เพื่อนมึงล้มไม่พักเลย กูไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว เล่นเลยให้มันเล่นกันไปเถอะมันหัดเล่นกัน
อ้าว มันไม่เห็นหัวโล้นๆของกูเลิศ มาทำเหี้ยเลย เอาไปมันเอากู
วนหน่อยวนหน่อยวนหน่อยเออ
ไอ้น้อง
พอลากให้พอลากให้วนหน่อยวนหน่อยพอลากเอา
ว่าเกี่ยวกว่าเอากลุ่มพับไม้ผิดทางไอ้ควาย กูอะไรจะควายอะไรอ่ะกูควายคูณสองกูเป็นควายคูณสอง เอาไปงั้นแหละไอ้เหี้ย
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆพอลากให้ลูกน้องอ่ะจุกเลย
อย่ามาไล่กูอย่ามาไล่กูอย่ามาไล่กูอย่าไปอยู่กูดูชื่อกูดิดูชื่อกูอย่าไล่กูไอ้เหี้ย
พอลากให้ลูกน้อง ข้างหน้ามีไม้
ว้าว
วนหน่อย
มันโง่ไอ้เหี้ย
อย่าโดนโดนทำไมอ่ะเชิงโอ้เออเอาดิสัตว์
ไปไอ้เหี้ยกู ใจกูตกอยู่ในกระตุ่มมือน้อง เฮ้ยโอ้ยมันไล่มันไล่ไม่เลิกเลยเว้ย
เฮ้ยแต่ผมปลดปล่อยนี่ไม่ได้ว่ะไอ้นี่ผมไม่พอว่ะ
กูออกตรงไอ้น้อง โอเคออกตรงมาเจอมัน ฮ่าฮ่า
โอ้โหเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเพิ่งติดโอ้โหไอสัตว์ จะบอกนะกูล้ม
อะไรนะ เดี๋ยวพ่อหนุ่ม
โอ้ เฮ้ย บอกเพื่อนรีบปั่น
ลงกันเราอยู่แยกหมู่ดีกว่าไอ้เหี้ยมุมนี้
บอกเพื่อนไม่ต้องมาช่วยนะบอกเพื่อนไม่ต้องมาช่วยมีดิ้นฮุก
อะไรนะ
ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วยมีดิ้นฮุก
ต้องมาช่วยพ่อกูบอก
ปั่นเลยปั่นเลย
ไม่รู้ มันโง่มัน มันโง่มันโง่ใช่มันโง่ มันโง่เจ้ากูมันโง่ มันมองไม่เห็นพวกเราเว้ย
รีบปั่นรีบปั่นเมียดีรีบปั่น
กูไม่สน ไม่ต้องมายุ่ง ไอ้หมี เอ้ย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  อ๋อ โอ้โหแล้วมึงถูกด้วย มันมาแล้วมันเอากูมันเอากู ว้าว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  ใจ
ไอสัตว์เห็น เอาคาไปหน้าตู้เอาคาไปหน้าตู้ดิ โอ้โหไอสัตว์มันติดขื่อหน้าต่างจะหลอกโดด แม่งเอ้ย
ที่มันมันเฝ้ามันฟูมันสู้
เห่าอยู่เอาเลยขาไปหน้าตู้เลยเอาขาไปหน้าตู้หน้าตู้ตกซ้ายข้างหลังข้างหลังตู้ข้างหลัง
ทางซ้ายอ่ะ
เออนั่นแหละตู้ตรงนั้นน่ะมันมีตู้อยู่ขาไปหน้าตู้ โอ้โหไม่ทันละ ได้เฉย
เปิดยังไงเอาอยู่ไหน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
สูสีออกดีกว่า
โอ้โหคนเล็กเพิ่งสองขวบ <laughs> โมลิว่ะ